เพราะว่า
มารีวิวทุเรียนเทศค่ะทุกคนนี่
พอ
สุกแล้ว ดูมาเบิ่งรสชาติ ทำไมเปรี้ยวอ่ะ ฉันเปรี้ยวอ่ะ
โอ้ยรสชาติเหมือนกันแต่ผมว่าไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ ผมกินเห็นไหมผมกินผมก็เฉย
เออ
ลิ้นมัน
พ่อใหญ่นี่กินว่าหวานข่อยคือเปรี้ยว <laughs> มันก็สิมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆล่ะ
เปรี้ยวหวานพอกันแหละแต่ว่ามันก็หวานอยู่ใช่ไหม หวานกว่าส้มคนแหละผมว่านะ ใช่ไหม
อมเปรี้ยวอมหวาน
มันเปรี้ยวนิดๆก็รสชาติอร่อย แต่ว่า
แต่ถ้างอม
บางต้นมันเปรี้ยวกว่านี้นะ บางต้นขนาดนิ่มแล้วโอ้ยจี๊ดเลย เปรี้ยวจี๊ดเลยมันเป็นบางต้น มันบางพันธุ์มันมั้งพันธุ์ลูกเล็กลูกใหญ่ แต่ว่าต้นถือว่าลูกนี้ถือว่าไม่เปรี้ยว แต่มันมีเปรี้ยวปนแต่ก็ไม่เปรี้ยวมากแต่ว่าบางต้นนะโอ้ย จี๊ดเลย
เนี่ยเม็ดก็คล้ายๆกับน้อยนาล่ะพี่น้อง
บางต้นกินแล้วผมกินโอ้ยเปรี้ยวจี๊ดเลย เปรี้ยวประมาณ70อันนี้เปรี้ยวน่าจะประมาณ30ความเปรี้ยวนะ
มันยังไม่งอมเท่าไหร่ เนี่ยใน มัน
พอเละเกินมันก็จะรสชาติก็เปลี่ยน
ก็คล้ายๆกับน้อยนาพี่น้อง
ก็เปลี่ยนเหมือนกันแต่พอ
ของคุณมีต้นหนึ่งที่คุณฟันที่ฉันปลูกไอ้ อะโวคาโดใส่นั่นแหละมันมีอยู่ตรงนั้นน่ะ ต้นเนี้ย ทุเรียนเทศเนี่ย
ไม่รู้ว่าตอนแรกๆมันไม่มองไม่เห็นหรอกว่ามัน อยู่ตรงไหน ดูใบว่ามันใบออก
อมเปรี้ยวอมส้ม ทุเรียนเทศเนี่ย เนี่ยพี่น้อง เนื้อของเขาก็จะเป็นเส้นๆ อมเปรี้ยว หวานนิดๆ เปรี้ยวนำ